เมื่อเราผ่าท้องปลาชะโดออกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาตะไคร้นะครับ มาถูบริเวณข้างในเลยนะครับผม เพื่อให้เมือกออกนะครับ เมือกของปลานั้นออกมาเลยนะครับ บริเวณผิวหนังของเขาก็จะเอาตะไคร้ถูก่อนนะครับ ถูให้ความลื่นนะครับหายไปนะครับผม เมื่อถูเสร็จเราก็ใช้น้ำสะอาดนะครับ ล้างตัวปลาเลยครับ ให้เมือกของเขาออกให้หมดเลยนะครับ เวลาเราลูบตัวปลาเราก็จะมีความรู้สึกนะครับ ว่ามันจะมีความฝืดๆนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการแล่เนื้อปลานะครับ เพื่อที่เรานะจะเอาไปล้างนะครับ ล้างแป้งนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดเนื้อปลาอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะเอาไปทำปลาลวกจิ้มนี้นะครับ เราก็จะต้องไปล้างแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ปลานี้มีกลิ่นคาวนะครับผม ขั้นตอนแล่เนื้อนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหากท่านเผลอนะครับ มีดอาจจะไปโดนมือท่านได้นะครับ เพื่อนๆ หลังจากที่เราแล่เนื้อออกจากตัวปลาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำเนื้อปลานะครับ ไปล้างด้วยแป้งนะครับ แป้งนี้วันนี้ผมซื้อแป้งมันสำปะหลังมานะครับ ผมจะเอามาล้างนะครับ ล้างเพื่อให้มันดูดกลิ่นคาวในตัวเนื้อปลาออกเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ ใส่ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อให้ดูดกลิ่นคาวนะครับ ในเนื้อปลานะครับ เวลาเราไปจิ้มจุ่มก็จะไม่มีกลิ่นคาวของปลานะครับผมสำหรับปลาชะโดนี้เขานิยมเอาไปทำปลาส้มนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะเอามาจิ้มจุ่มนะครับผม เนื้อปลาชะโดนี่ก็เป็นเนื้อปลาที่เหนียวแน่นนะครับ เมื่อเราไปหั่นเป็นชิ้นๆเราเอาไปจิ้มจุ่มนะครับ ก็จะมีความอร่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยกินก็ลองทำกินกันดูนะครับ การทำน้ำจิ้มของเนื้อปลาชะโดนี้นะครับ ก็จะต้องทำแบบรสชาตินะครับ เปรี้ยวเผ็ดหวานนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ให้รสชาติแบบจัดจ้านหน่อยนะครับสำหรับปลาชะโดนี้นะครับ เราก็ใช้ตะไคร้นะครับ ถูผิวหนังมันก่อนนะครับ เพื่อให้เมือกที่อยู่ใต้ผิวหนังออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใช้แป้งนะครับ ล้างอีกทีหนึ่งนะครับ ล้างเพื่อให้กลิ่นคาวแล้วก็เมือกออกให้หมดเลยนะครับ ล้างน้ำสะอาดออกแล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำปลาชะโดนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อปลาไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อที่จะทำการลวกจิ้มได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะลวกจิ้มปลาชะโดแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราทำปลาเสร็จนะครับ น่ากินไหมครับผม